อ่ะปิดท้ายในช่วงนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องราวของลิซ่านะครับที่ล่าสุดเนี่ยเธอออกมาพูดถึงมิตรภาพระหว่างเธอกับวง iKON นะครับแล้วก็ความทรงจำดีๆเวลาที่ได้ขึ้น perform ด้วยกันครับ ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดกับทางนิตยสาร Teen Vogue นะครับลิซ่าลลิษา มโนบาลได้แชร์ความเป็นเพื่อนแล้วก็มิตรภาพที่เธอมีให้กับหนุ่มๆวง iKON โดยในตอนที่ แปด ของรายการแข่งขันการแสดงแล้วก็การประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่าง Kingdom Legendary War นะครับลิซ่าและวง iKON ได้ร่วมกันโชว์ในเพลง Classy Savage ซึ่งเป็นเพลง Pretty Savage ของวง BLACKPINK Version Remix เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์นะฮะลิซ่าเผยว่าเธอเนี่ยชื่นชมความสามารถของหนุ่มๆวง iKON มานานแล้วครับแล้วก็อยากที่จะร่วมโชว์กับวงวงนี้โดยหลังจากที่รู้ว่าพวกเขาจะ cover เพลงของวง BLACKPINK เธอรู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าเธอแล้วก็วง iKON เนี่ยสามารถโชว์ร่วมกันได้แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีมากกว่าที่คิดไว้ซะอีกครับ โดยแฟนคลับทั้งของลิซ่าแล้วก็วง iKON ต่างก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ต่างฝ่ายต่างก็ชื่นชอบผลงานของกันและกันโดยลิซ่าเนี่ยเผยว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับวง iKON มานานแล้วก็ถือเป็นบอยกรุ๊ปที่เธอสนิทมากที่สุดในวงการด้วย เนื่องจากว่าอยู่ค่าย วาย จี Entertainment เหมือนกันนะครับ โดยในการให้สัมภาษณ์แฟนๆต่างก็สัมผัสได้ว่าลิซ่าแล้วก็หนุ่มๆวง iKON เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากจริงๆแล้วต่างก็หวังที่จะได้เห็นลิซ่าแล้วก็ iKON เนี่ยมีโอกาสทำงานเพลงร่วมกันในอนาคตด้วยครับ นี่แหละต้องบอกว่ามิตรภาพดีๆนะครับเกิดขึ้นได้ทุกวงการแล้วก็ทุกที่ด้วยเพียงแต่ว่าจะต้องมีตัวเชื่อมนิดนึงอย่างเรื่องนี้ก็คือดนตรีใช่ไหมที่เป็นตัวเชื่อมให้ทั้งสองวงสองคนเนี่ยเขามาสนิทกันได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ